หมดกัน พังหมดแล้ว นี่ฉันกำลังท้อง วันนั้นเป็นวันสุดท้ายสำหรับการเรียนภาคมัธยมศึกษาตอนปลายของพวกเรา ท้องฟ้ามืดสนิทแล้ว เมื่อฉันและแพรวเพื่อนรักของฉันมาถึงบ้านบอลเพื่อฉลองการจบชั้นม.ปลายของพวกเรา ฝนที่โหมกระหน่ำและฟ้าที่ร้องโครมครามไม่สามารถทำอะไรกับกลุ่มฉันและเพื่อนๆไม่ให้มาปรากฏตัวที่บ้านบอลเพื่อปาร์ตี้ให้สนุกสุดเหวี่ยงกันได้ ฉันทักทายกับเด็กสาว 2-3 คนที่อยู่ห้อง3ตอนนี้เพิ่งจะ2 ทุ่มแต่เท่าที่ฉันสังเกตเห็นดูเหมือนทุกคนกำลังเมาได้ที่กันหมดแล้วแพรวเพื่อนสนิทของฉันหายตัวไปท่ามกลางกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังซัดเบียร์กันอย่างกับดื่มน้ำเปล่าฉันเดินไปตามทางห้องโถงโซเซไปทางกลางกลุ่มเพื่อนที่กำลังเต้นกันอย่างเมามันตามเสียงเพลงที่ดังกระหึ่มจากลำโพงขนาดมหึมาของบอลที่ตั้งอยู่ทั่วทุกมุมห้อง ฉันเดินฝ่าฝูงชนเพื่อไปหาเอ็มแฟนหนุ่มของฉันทันทีที่เห็นฉันเขารีบผละจากกลุ่มเพื่อนตรงมาหาฉันเราทั้งสองพูดคุยกันราวกับไม่ได้เจอกันมาเป็นปีทั้งๆที่เพิ่งแยกจากกันเมื่อตอนเย็นเขาโอบเอวฉันอย่างสนิทสนมขณะพาฉันไปยังโซฟากลางห้องที่กำลังว่างอยู่ฉันเล่าเรื่องเกี่ยวกับการผ่านการสัมภาษณ์จากมหาวิทยาลัยที่ฉันไปสมัครมาอย่างภาคภูมิใจ หลังจากฟังเอ็มก็แสดงอาการดีใจพร้อมกับเดินไปรินเหล้ามาให้ฉันเพื่อเป็นการฉลองซึ่งปกติฉันจะปฏิเสธเพราะฉันเป็นคนคอไม่แข็งมาแต่ไหนแต่ไรแล้วโดยฉันจะอ้างเหตุผลต่างๆนานาว่าต้องกลับบ้านไม่อยากให้แม่ได้กลิ่นเหล้าแต่ไม่ใช่กับวันนี้ความยินดีจากการได้รับการตอบรับจากมหาวิทยาลัยว่าฉันผ่านสัมภาษณ์และได้รับการเข้าเรียนในสาขาที่ฉันฝันเอ่อล้นจนฉันอยากเฉลิมฉลองฉันจึงไม่ปฏิเสธเมื่อเอ็มรินเหล้าส่งมาให้ฉัน แก้วแล้วแก้วเล่าผ่านไปพร้อมกับสติที่ดูเหมือนหายไปทุกทีอิทธิพลจากแอลกอฮอล์ทำให้ฉันลืมทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นความซาบซ่าจากรอยจูบและสัมผัสของเอ็มเอ็มประคองฉันเข้าไปที่ห้องหนึ่งโดยใช้มือข้างหนึ่งผลักประตูในขณะที่อีกข้างหนึ่งลูบคลำไปใต้เสื้อของฉัน ฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ทำให้ฉันลืมทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดสิ้นสนใจแต่ความรู้สึกแปลกใหม่ที่เกิดขึ้นความอยากรู้อยากเห็นอยากลองความสุขชั่ววูบของเซ็กที่ฉันไม่เคยสัมผัสรอฉันอยู่ก่อนที่เราทั้งสองจะประคองกันลงบนเตียงและร่วมรักกันโดยไม่สนใจถึงผลลัพธ์ที่จะตามมาจากความสนุกชั่ววูบนี้ เวลาผ่านมาได้เดือนกว่าๆหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นเมื่อลางร้ายเริ่มปรากฏฉันรู้สึกคลื่นไส้เมื่อได้กินอาหารขณะกำลังช่วยแม่ทำกับข้าวแต่ตอนแรกฉันก็ไม่ได้กังวลอะไรมากนักคิดว่าคงเป็นผลข้างเคียงจากการโหมอ่านหนังสือเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยและความเครียดจากการตระเวนหาที่เรียนมาหลายเดือนติดๆกันจนสัญญาณที่แย่กว่านั้นปรากฏขึ้นฉันพบว่าเมนไม่มาได้เกือบเดือนแล้วและอาการอ่อนเพลียคลื่นเหียนของฉันก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ฉันตัดสินใจโทรไปหาเอ็มที่หลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นเขาก็เริ่มห่างฉันไปเรื่อยๆและเขาบอกฉันว่าคืนที่เรามีอะไรกันเขาไม่ได้ใส่ถุงยางเพราะมันจะทำให้ฉันมีความสุขมากกว่าและแค่ครั้งเดียวมันไม่เป็นอะไรหรอกซึ่งเมื่อฉันบอกอาการและสิ่งที่ฉันกลัวกับเอ็มเขาเงียบและตัดสายไปฉันพยายามโทรกลับไปอีกหลายครั้งก็ไม่สามารถติดต่อเขาได้อีกแล้ว ฉันนั่งร้องไห้ มืดแปดด้านในใจกลัวไปหมด ฉันตัดสินใจเล่าให้แพรวฟังแพรวออกไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาให้ฉันลองอีกครั้งเพื่อความแน่ใจและความกลัวที่สุดของฉันก็เป็นความจริงเมื่อฉันพบว่าตัวเองท้องความฝันในการเป็นนักสังคมสงเคราะห์ของฉันก็ดูเลือนลางเมื่อฉันดันมาท้องแบบนี้ฉันคงไม่สามารถเรียนต่อได้แล้วหมดกันพังหมดนี่ฉันกำลังท้อง เมื่อไม่สามารถปกปิดได้แล้วฉันจึงตัดสินใจเข้าไปบอกกับแม่ว่าฉันท้องสีหน้าที่ตกใจพร้อมน้ำตาที่นองหน้าของแม่เหมือนเป็นมีดที่กรีดลงที่กลางใจของฉัน ฉันทำคนที่รักที่ทุ่มเทความสุขของตัวเองให้ฉันต้องเสียน้ำตาฉันได้แต่ร้องไห้แล้วพูดขอโทษแม่วนไปซ้ำๆแต่ก็ได้ยินเพียงเสียงสะอื้นของแม่กลับมา พิมพ์ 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 ฉันได้ยินเสียงใครสักคนพยายามปลุกฉันให้ได้สติแพรวบอกว่าเอ็มให้ฉันดื่มเหล้าหนักมากจนเธอไม่ไว้ใจตอนเอ็มบอกว่าจะพาฉันไปนอนแพรวเลยบอกเธอจะเป็นคนดูแลฉันเองฉันไม่อยากจะคิดหากไม่มีแพรวชีวิตฉันในตอนนี้มันก็คงไม่ต่างกับความฝันอันน่าสะพรึงกลัวนั้น หลังจากได้สติเราทั้งสองคนก็พากันกลับบ้านฉันไปลาเอ็มที่ทำสีหน้าไม่พอใจ วันต่อมาเอ็มก็ขอเลิกฉันไปคบคนใหม่โดยให้เหตุผลว่าเราเข้ากันไม่ได้คนใหม่ก็เป็นคนที่เอ็มเจอกันในงานเลี้ยงนั่นแหละฉันได้แต่ยิ้มยินดีและขอบคุณพระเจ้าในความโชคดีของตัวเองหลังจากนั้นมาไม่ถึง3อาทิตย์ฉันก็ต้องเข้าไปรายงานตัวเพื่อเตรียมปฐมนิเทศระหว่างทางขับรถกลับบ้านแม่ก็เล่าให้ฟังถึงลูกสาวเพื่อนคนหนึ่งที่สอบติดมหาวิทยาลัยเดียวกันแต่ไม่มีโอกาสได้เรียนอย่างใจหวังเมื่อดันมาท้องก่อนจบม.6 ได้ไม่นานพร้อมบ่นเสียดายโอกาสแทนลูกสาวเพื่อนฉันฟังพร้อมกับคิดในใจ โชคดีแค่ไหนที่ไม่ใช่ฉัน ขอบคุณที่รับชม คุณอาจไม่รู้ว่า Minute Video ก็คือนิตยสารฟรีออนไลน์ที่ผลิตวิดีโอเจ๋งๆ สร้างความสุขและเนื้อหาสาระให้สุขภาพร่างกายและจิตใจของผู้ชมมีความสุขมากขึ้น และหากบริษัทของคุณมีแนวคิดเดียวกันที่อยากให้ผู้คนมีความรู้ ความสุข และมีการใช้ชีวิตที่ดียิ่งขึ้น คุณอาจต้องการมาเป็น partner กับเรา หรือต้องการมาเป็นสปอนเซอร์ผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ผู้ชม เพราะกว่าจะเป็นวิดีโอหนึ่งตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมแอดและทีมหมดค่ากาแฟและไอศครีมเป็นแสนๆ รักแอดสงสารแอดอยากมาร่วมทีมหรือสนับสนุนแอดส่งข้อความหรือโทรหาแอดได้เลยนะคะที่เบอร์ 0910212124 โทรมานะคะแอดอยากคุยด้วย